ว้าวนะครับ มาถึงแล้วนะครับ องค์กิมจ่ายไทจื้อนะฮะงานสั่งทำเกรดพรีเมียมไต้หวันถือว่าเป็นงานสูงสุดของทางร้านนะฮะก็เป็นเทคนิคพิเศษ องค์นี้ก็ ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ ถือว่าเป็นองค์ในประวัติศาสตร์นะครับ ในการสั่งเทวรูปนะครับของ เมี่ยวเก๊ดเสียงนะฮะก็สวยมากนะครับต้อนรับ เดือนนี้เลยนะฮะก็ผมหลากสีนะฮะ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์เชื่อว่าไม่เหมือนใครครับองค์นี้ เพราะว่าสังเกตตามความต้องการของคุณลูกค้านะฮะ แล้วก็มีเอกลักษณ์ค่อนข้างมากนะครับผม เรามาเปิดดูกันเลยนะครับ สำคัญที่สุดคือในตาแก้วนะฮะ ในตาแก้วแล้วก็ ลงทองคำแท้ทั้งองค์ นี่ครับ ในตาแก้วนะฮะ เรามาดู รายละเอียดท่าน เปิดลังมาอาจจะ ผมอาจจะไม่เป็นทิศเป็นทางนะฮะ เดี๋ยวทางแอดมินก็จะ จัดการให้เรียบร้อยนะฮะ นี่ครับสวยงามมากครับ
ประหยัด เกะกะพื้นที่